ค่ะ
เล่า moment
แล้ว moment วันนั้น
ใช่ใช่
อ๋อเล่า moment เหรอคะวันนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นวันที่เขาอะชวนเราไปทานข้าวกับเพื่อนที่มหาลัยคือเหมือนอารมณ์ว่าไม่ได้เจอเพื่อนเขามานานคือเราก็เลยไม่ได้คิดเพราะว่ามันเป็นเพื่อนที่เราไม่ได้รู้จักคือเวลาเราไปดูเหมือนคนเขาขอกันน่ะมันจะต้องเป็นซีนที่เหมือนแบบทุกคนก็เตรียมมาหรือว่าเราจะเป็นเหมือนแบบอะไรนะแบบเพื่อนที่เรารู้จักเพื่อนที่สนิทต้องอยู่กับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรพอทานไปทานมาเราก็เห็นแล้วเหมือนแบบเขาก็มองนู่นมองนี่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเรานึกว่าเขาแบบดีใจได้มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็มีเพื่อนถือช่อดอกไม้มาแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้าแบบยังหันไปถามเขาเลยว่าอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บเขาก็พูดว่าวันเนี้ยพี่ขอไม่เป็นแฟนกับหมิงแล้วนะเอออะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยถามจริงอะไรเงี้ยเฮ้ยเล่นหรือเปล่าเลยเขาบอกว่าใช่ใช่จริงอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
เออ
เฮ้ยดับจริงๆดับเหมือนตอนเป็นนางสาวไทยได้ตำแหน่งเลยอะ
<laughs>
ฮะถูดับแล้วคือตอนนั้นอะมันเป็น moment ที่เหมือนทุกคนเขาก็ไม่รู้เพราะว่าขนาดเพื่อนเขาก็ไม่รู้ทุกคนก็ตื่นตกใจว่าเฮ้ยอะไรมาขอเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปตามภาพที่เห็น
เออ ความรักของเรามันยาวนาน ยาว
สำหรับความรักนะคะก็1ปีค่ะ1 ปี
อืม ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบตอบตกลงไป
เลี่ยนเลย
คนไปคนนี้แหละผู้ชายคนนี้คู่ชีวิตเรา
เออว่าคนนี้คือแบบ
คือต้องบอกว่าคือพี่เขาเข้ามาในชีวิตเราด้วยแบบความตั้งใจอะค่ะหมายถึงเขาตั้งใจคือเขาไม่ได้เข้ามาแบบ อยากมาจีบเล่นๆหรือมาลองคุยเพราะว่าวันแรกที่เจอหน้ากันเลยเขาก็ถามแบบเขามีคำถามเลยว่าแบบ1 2 3 4 5ว่าเหมือนแบบจะอยู่กับเขาได้ไหมอะตอนแรกเราก็ตอบไปเหมือนอารมณ์ติดขำอะได้คือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพอดีว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาก็แบบอยู่ตรงนั้นได้ไหมเงี้ยเราบอกได้หมิงชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหมิงชอบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราตอบไปอะเขาเอาเก็บไปคิดแล้วเขาก็เหมือนตั้งแต่
เออ
day one ที่เราตอบอะเขาคิดเอาไว้เลยว่าพอ1วันนี้ที่หมิงตอบว่ามันโอเค3เดือนเขาจะทำอะไร6เดือนเขาจะทำอะไรแล้วปีหนึ่งที่เราคบกันถึงเนี้ยเขาจะทำอะไร
แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดในตัวเรามากๆเลย
เขา เป็นใช่แล้วเขาก็ plan น่ะค่ะเขา plan ด้วยตัวเขาเองโดยที่เราก็ไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เพื่อนๆก็น้ำตาไหล ดีใจไปกับเราว่าได้ออกเรือนแล้ว
<chuckles>
เหมือนเพื่อนๆ
ดอก
ใช่
ลุ้นเหมือนอยากให้พี่หมิงมีวันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จริงๆคนแรกที่เปิดคือกระแตเนาะ คือตอนแรกอะเราพอมันวันที่ขออะเรายังไม่ได้ลงรูปแล้วพอทีเนี้ยวันนั้นมันเป็นวันที่เราเหมือนคุยกันแล้วเหมือนเพื่อน hint ได้บางอย่างเพราะว่าเรายังไม่ได้บอกใครเลย เพื่อนกระแตก็เลยโทรมาเลยบอกว่าเฮ้ยยังไงขอเป็นไงขอเหรอตอนแรกยังแบบเฮ้ยไม่หรอกอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยพูดมาซะดีๆอะไรเงี้ยบอกว่าอืมอะไรเงี้ยนางก็กรี๊ดเลยกรี๊ดปุ๊บกำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่นางก็บอกว่า ขอรูปขอดูรูปหน่อยรูปวันที่เขาขออะไรเงี้ยก็เลยส่งรูปไปไม่ทันจะถึง1นาทีค่ะกระแตก็บอกว่าลงแล้วนะเราก็ลงอะไร IG ไงบอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนเพื่อนๆก็ดีใจกันก็วันนั้นก็แบบพอเป็นข่าวออกไปเพื่อนก็โทรมาแสดงความยินดีเยอะมาก
กระแตบอกว่าพรที่ของพรที่ให้ไปคือแบบสัมผลเลย
ใช่เออนั่นแหละ
เขาบอกว่าอะไรเขา
ก็คือเขาอะลง Happy Birthday หมิงใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าขอให้ความรักครั้งเนี้ยเหมือนสมหวังอย่างเงี้ยแล้วหมิงก็เลยดันเขียนไปว่าอุ๊ยพรที่บอกมามันสมหวังจริงด้วยนะมันเขาก็เลยเหมือนรู้แบบรู้เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่าแบบปีหนึ่งมันเร็วไปไหมหรือจริงๆแล้วเราอยากจะเรียนไม่อยากเสียเวลาแล้วเราเรียนรู้มาเยอะกับการใช้ชีวิต
โอ้วัยนี้แล้วค่ะ <laughs> มันก็ไม่ใช่วัยนี้แล้วหรอกเนาะคือเราก็เห็นอะไรๆมาหลายๆอย่างอย่างบางคนคบมา8ปีเลิกบางคนคบ5ปีแต่งปุ๊บ1เดือนเลิกมันเหมือนมันจังหวะชีวิตของคนมันไม่เท่ากันซึ่งวันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะคือ1ปีหมิงว่ามันไม่มากและไม่น้อยเพราะว่าหมิงว่าการแต่งงานมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตคู่มันคือจุดเริ่มต้นเลยแหละเรายังต้องเรียนรู้กันไปอีกเยอะแยะมากมายแต่วันเนี้ยการที่เขามาขอมันคือการแสดงความจริงใจอย่างดีที่สุดที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะอยากเริ่มต้น มีครอบครัวกับเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็คือจริงๆสำหรับพี่เขาเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็รับรู้มาตั้งแต่แรกเลยใช่แล้วก็ทุกอย่างเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยอย่างก่อนที่เขาจะมาขอเนี่ยก่อนหน้านั้นสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยเขาก็ขอมาเจอพ่อแม่เราแต่จริงๆเขาเคยเจออยู่แล้วนะคะเขาก็บอกว่าอยากมาบอกพ่อแม่ว่าแบบเขาจริงจังแต่เขายังไม่ได้พูดว่าเขาจะขอเราไงเหมือนแบบเหมือนอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจว่าที่เขาแบบเทียวมาเทียวไปอย่างเงี้ยคือให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจนะว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเลิก
ใช่
ยังไงเพราะ
อย่าตกใจนะคะ
อย่าบอกนะ
พรุ่งนี้
เร็วไป
ปีนี้ ฝากเรียนเชิญดูทุกคนด้วยพี่ๆสื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนนะคะวันที่ 16 มกรา
โอ้ย ถึงเร็วขนาดนี้
คือทุกคนก็จะแบบ 16 ไหนมกราไหนปีหน้าเหรอเปล่าปีนี้แหละปีที่จะถึงนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหมิงได้ฤกษ์ที่ดีมากๆมาจากท่านเจ้าคุณสมเด็จวัดโพนะคะท่านเจ้าคุณเนี่ยเมตตามากให้ฤกษ์ที่แบบดีมากๆเลยท่านบอกว่าจิ้มเลยว่า 16 มกราเท่านั้นนะอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยฮะเพิ่งเอาจริงๆเพิ่งรู้ก่อนทุกคนนะคะ5วันที่แล้ว <laughs> ไม่ได้รู้ก่อนใครมาหลายเดือนนะคะแล้วก็การจัดงานตอนนี้เนี่ย พูดเลยขำๆนะ planner เพิ่งได้เมื่อวาน โรงแรมยังไม่เซ็นเลยชุดเพิ่งไปคุยมาเมื่อ2วันที่แล้วคือมันเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
กี่เปอร์เซ็นต์ได้ยังคะ
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอคะยังไม่ถึง10%เลยค่ะ <chuckles>
กังวลไหมกังวลไหมเพราะไหนจะชุดแต่งงานไหนจะโอ้ยเยอะแยะไปหมด
ตอนแรกเริ่มกังวลเรื่องความอ้วนตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพราะมันไม่ได้เตรียมตัวไงคือบางคนเขาเตรียมมาปีเขาต้องเหมือนไปเข้าคอร์สหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้เตรียมเลยเราก็แต่ว่าเหมือนก็โชคดีที่แบบพี่เขาไม่กดดันเราแล้วพี่เขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เรื่องเราสองคนอะไรที่มันทันก็ทันไม่ทันเราก็ใจสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเจ้าสาวจะตัดชุดทันไหมคะ
ก็ตอนเนี้ยบอกตอนนี้มีเพื่อนเจ้าสาวประมาณ 15 คนนะ <chuckles> เน้นซื้อค่ะตอนนี้เน้นตัดเน้นซื้ออะไรที่เร็วได้หมดโถมเงินเข้าไปค่ะ
เน้นซื้อเลยเนาะ เน้นซื้อเลยเนาะ แต่วางงานไว้ งานใหญ่ไหมคะหรือว่าแบบเป็นกันเอง
แขก1,000อย่างนี้ไหมคะ
คือจริงๆอะต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะงานวันที่16อะจะจัดเป็นเหมือนส่วนตัวนิดนึงแต่พอทีเนี้ยพอเรา list ชื่อไปเรื่อยๆอะค่ะคำว่าส่วนตัวมันไม่ได้แล้วเพราะว่าคนนั้นก็สนิทคนนี้เราก็อยากให้มาร่วมงานเรา
ญาติฝั่งพ่อฝั่งแม่
เออใช่เพื่อนเราหลายๆคนตอนนี้ก็จะประมาณ300 up อย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าหมิงไม่ได้จัดแค่ต้นปีนี้หมิงจะมีจัดฉลองปลายปีด้วยค่ะ
พิธีเป็นพิธีกรรม
ใช่พอดีว่าพี่เขาเป็นคนอุดรค่ะแล้วก็จะจัดใหญ่ใช่ค่ะ2ที่แต่ว่าจะจัดใหญ่เลยเนี่ยที่อุดร
โต๊ะจีนเท่าไหร่คะ
ไปด้วยคนละโต๊ะไหม
เห็นเขาว่ามานะเห็นเขาว่ามาว่า100โต๊ะอย่างเงี้ย
โอ้
เออ
แสดงว่าเขาก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ค่อนข้าง
เขาก็ ใช่ค่ะใช่พี่เขา
นี่ก็คือเป็นนักธุรกิจที่อุดร
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ไปรู้จักกันได้ยังไง
ไล่เลี่ยกันมาอยู่
พี่เขาอายุ46ค่ะห่างกัน5ปีอุ้ยบอกอายุตัวเองเลยอะ
<laughs> กำลังดีกำลัง
เออประมาณนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอแต่งเสร็จปุ๊บทายาทเลยไหมคะ
พอก็คิดไว้แล้วใช่คิดไว้แล้วคิดกันไว้แล้วมันอยู่ใน
ก็ต้องเนาะ
plan เขาใช่
อ่า
ว่าเขาอยาก กำลังเถียงกันอยู่เพราะว่าเขา อยากมีมากเลยแต่แบบคุณหมอเขาก็บอกว่าแบบบางท่านก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวกลัวแม่เป็นอันตรายหรืออะไรมันก็เป็น detail ของการที่จะ plan การมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราก็กังวลกับเรื่องของอายุด้วย
กังวลมากเลยค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องรีบมีใช่ไหมพี่
กลัวกลัวอุ้มกลัววิ่งตามลูกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้คือเหมือนแบบมัน จะไม่ใช่อยู่ใน step ฝากไข่แล้วอะคือมันเป็น step ถัดไปเลย
ท้องเลย
ใช่มันอาจจะไม่ได้ท้องเลยแต่ว่าอาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ต้องทำผสมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับคุณหมออีกทีว่าสำหรับสุขภาพเราอะไรมันจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอเคแต่ก็ยินดีด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ยินดีอีกรอบค่ะ
นะคะเรียนเชิญด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
คนละโต๊ะนะ